สวัสดีนะครับ พระเอกดัง comeback แบบจัดเต็มทั้งหนวดรอยสัก หายหน้าไปจากงานแสดงระยะหนึ่งแล้วสำหรับพระเอกแอนดริว เกรกสัน แต่เจ้าตัวก็ได้อัปเดตภาพให้แฟนๆได้เห็นเป็นระยะระยะ ผ่านอินสตาแกรมภาพล่าสุดของแอนดริวทำเอาแฟนๆถึงกับต้องขยี้ตามองกันดีๆ เพราะเจ้าตัวไว้หนวดดูคมเข้มแถมมีรอยสักเต็มแขน แต่นั่งกอดแมวพร้อมยิ้มกว้างให้กับกล้อง และเขียนแคปชั่นว่า รอยสักอาจจะ บอกเรื่องราวแมวในอ้อมกอดบอกอะไร หนุ่มรักแมว แต่ถ้าหากสังเกตดูดีๆ เป็นแค่การใช้ฟิลเตอร์ถ่ายเท่านั้น งานนี้ทำเอาแฟนๆที่ติดตาม ได้เข้ามากดหัวใจให้พระเอกหนุ่มกันรัวๆเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลที่นี่ ดอทคอม และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ